เวลาเราเห็นผลไม้สวยๆวางขายเนี่ย เคยเอะใจกันบ้างไหมครับว่า เอ๊ะ กว่าจะมาถึงมือเราแบบนี้ได้เนี่ย มันต้องผ่านอะไรมาบ้าง บอกเลยว่าเบื้องหลังความสวยงาม ความสมบูรณ์แบบเนี่ยนะครับ มันมีเรื่องราวการต่อสู้ที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยล่ะครับ ใช่เลยครับ การเดินทางจากดอกเล็ก ๆ ไปจนเป็นผลไม้ให้เรากินเนี่ย มันคือการต่อสู้กับความล้มเหลวของจริงเลยนะ เพราะว่าในทุกๆ ขั้นตอนเนี่ยมันเต็มไปด้วยอุปสรรคที่แบบ พร้อมจะเข้ามาทำลายผลผลิตได้ตลอดเวลาเลย และคำถามก็คือ แล้วเกษตรกรเขามีวิธีเอาชนะความท้าทายพวกนี้ได้ยังไงล่ะ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ มา เรามาเริ่มเจาะลึกเส้นทางเติบโตของผลไม้ไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า เอาละครับ ด่านแรกเลย การสร้างผลไม้ที่สมบูรณ์แบบเนี่ยมันเริ่มต้นในสวนนี่แหละครับ เราจะไปดูกันในมุมของเกษตรกรเลยนะ ว่าเขาต้องดูแลเอาใจใส่การเติบโตในแต่ละขั้นยังไงกันบ้าง อ่ะ เรามาลองดูการเติบโตของทุเรียนเป็นตัวอย่างกันดีกว่านะครับ จะได้เห็นภาพชัดๆเลย คือทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มจากผลเล็กๆ ขนาดเท่าไข่ไก่เองนะ ช่วงนี้แหละครับคือช่วงที่มันกำลังสร้างเปลือกกับเมล็ด จากนั้นแป๊บเดียวก็จะขยายขนาดขึ้นมาเป็นเท่ากระป๋องนมแล้ว ช่วงนี้แหละที่เนื้อข้างในเริ่มพัฒนาแบบโอ้โห รวดเร็วมาก ก่อนจะเข้าสู่ระยะขยายพูที่เราจะเริ่มเห็นทรงชัดขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ปิดท้ายด้วยระยะใกล้สุกที่เนื้อข้างในจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองอาราม น่ากินสุดๆไปเลยครับ แล้วในช่วงแรก ๆ นี่แหละครับ ที่เกษตรกรต้องทำงานแบบใกล้ชิดมากๆเลยนะ คือเขาจะคอยเดินดูแล้วก็คัดเอาผลที่ไม่สมบูรณ์ทิ้งไปเลย เพื่อให้อาหารทั้งหมดเนี่ยไปเลี้ยงลูกที่ดีที่สุดไงครับ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะ ยังต้องคอยเอาเชือกมาโยงกิ่งอีก เพื่อช่วยรับน้ำหนักของผลที่มันจะหนักขึ้นเรื่อยๆ ป้องกันกิ่งหักไงครับ แต่ในขณะที่ทุกอย่างกำลังดูเหมือนจะไปได้สวยเลยนะ จู่ๆก็มีอุปสรรคใหญ่ที่ไม่คาดฝันโผล่ขึ้นมาครับ แล้วจะบอกว่านี่แหละคือจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดเลย ใช่แล้วครับหายนะเนี่ยมันมาเยือนได้แบบชั่วข้ามคืนจริงๆนะ จากผลไม้ที่กำลังโตสวยๆเลยเนี่ย อาจจะต้องมาเจอกับภัยคุกคามที่มันทำลายทุกอย่างได้ในพริบตาเดียว ปัญหานั้นก็คืออาการผลแตกนี่เองครับ มันคือภาวะที่แบบเนื้อข้างในมันโตเร็วมากจนเปลือกข้างนอกขยายตามไม่ทันนะครับ แล้วสุดท้ายมันก็เลยปรีดแตกออกมา ซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บจบเลย ผลไม้ลูกนั้นกลายเป็นของที่ขายไม่ได้ในทันที คิดดูสิครับว่ามันสร้างความเสียหายให้เกษตรกรมหาศาลขนาดไหน คือมันไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะครับ ขนาดในงานวิจัยเกี่ยวกับส้มโอเนี่ยเขายังเขียนไว้ชัด ๆ เลยว่าปัญหาผลแตกเนี่ยมันรุนแรงถึงขนาดเป็นปัจจัยสำคัญที่จำกัดการแพร่กระจายของมันเลยทีเดียว โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆ แต่ในทุกปัญหามันก็ต้องมีทางออกใช่ไหมครับ และนี่แหละครับ คือจุดที่วิทยาศาสตร์ได้ก้าวเข้ามาเป็นพระเอกขี่ม้าขาวในภารกิจกู้วิกฤตครั้งนี้ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ คือทางแก้เนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ที่ผิวเปลือกนอกนะ แต่มันต้องแก้กันลึกลงไปถึงระดับเซลล์กันเลยทีเดียว พูดง่ายๆก็คือต้องทำให้ผนังเซลล์ของผลไม้เนี่ยมันแข็งแรงขึ้นจากข้างในนั่นเอง สไลด์นี้อธิบายได้เห็นภาพมากเลยครับ ลองนึกภาพตามกันนะ ในผลไม้ทั่วๆไปที่ไม่ได้รับการดูแลเนี่ย มันจะมีเอนไซม์กลุ่มหนึ่งที่ทำตัวเหมือนทีมรื้อถอนนะครับ คอยทำลายโครงสร้างผนังเซลล์ทำให้มันอ่อนแอลงเรื่อยๆ แล้วก็แตกง่าย แต่พอเราให้แคลเซียมกับโบรอนเข้าไปปุ๊บ สองตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นเหมือนทีมเสริมกำลังครับ เข้าไปหยุดการทำงานของทีมรื้อถอน แล้วก็เสริมความแข็งแกร่งให้ผนังเซลล์แทน ผลลัพธ์ก็คือ เปลือกมันจะทั้งเหนียว ทั้งแข็งแรง แล้วก็ยืดหยุ่นขึ้นเยอะเลย แล้วนี่คือผลลัพธ์ที่พิสูจน์ได้ด้วยตัวเลขจริง ๆ นะครับ งานวิจัยในส้มโอเขาเจอเลยว่า การใช้แคลเซียมกับโบรอนคู่กันเนี่ยช่วยลดปัญหาผลแตกได้ถึง สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์โห เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ นี่เป็นตัวเลขที่ไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ ครับ เอาละครับ หลังจากที่ผลไม้ของเราเนี่ยรอดพ้นจากวิกฤตผลแตกมาได้แล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาเดินทางเข้าสู่เส้นชัยกันแล้วล่ะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า ขั้นตอนสุดท้ายก่อนจะมาถึงมือเราเนี่ยมันมีอะไรอีกบ้าง ก่อนจะเก็บเกี่ยวเนี่ยนะครับ เกษตรกรเขาจะใช้วิธีการแบบดั้งเดิมเลยนะ คือใช้ประสาทสัมผัสทุกส่วนเลยจริงๆครับ ไล่มาตั้งแต่การนับวัน การสังเกตสีของก้านผล ไปจนถึงการเคาะฟังเสียง ลองบีบหนามดูว่ามันยืดหยุ่นไหม แล้วก็ปิดท้ายด้วยการดมกลิ่น มันคือการผสมผสานที่แบบลงตัวมากๆ ระหว่างวิทยาศาสตร์กับภูมิปัญญาชาวบ้านเลยครับ แต่เดี๋ยวก่อนเก็บลงจากต้นแล้วยังไม่จบนะครับ โอ้โห ยังมีขั้นตอนสำคัญอีกเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นการขนย้ายที่ต้องทำอย่างเบามือมากๆ การคัดคุณภาพคัดขนาด การบ่มให้สุกพอดี แล้วก็การเก็บรักษาในอุณหภูมิที่เป๊ะๆ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้แน่ใจว่าผลไม้จะไปถึงมือผู้บริโภคในสภาพที่ดีที่สุดจริง ๆ และแล้วในที่สุดนะครับ เราก็จะมาถึงบทสรุปของการเดินทางทั้งหมดนี้กัน ตั้งแต่จุดเริ่มต้นในสวน ผ่านเข้าไปในห้องทดลอง และมาจบลงที่ประสบการณ์ตรงบนจานของเรานี่เองครับ นี่แหละครับคือภาพสรุปทั้งหมดจากการเข้าไปจัดการด้วยวิทยาศาสตร์ในระดับเซลล์เล็ก ๆ ที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า จนกลายมาเป็นผลไม้ที่สวยงามสมบูรณ์แบบที่วางอยู่ตรงหน้าเรานี่เอง แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ มีเรื่องที่น่าทึ่งกว่านั้นอีก คือวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่ได้ช่วยแค่เรื่องหน้าตาสวยงามอย่างเดียวนะ แต่ยังช่วยเพิ่มปริมาณน้ำตาลและก็วิตามินซีด้วย โอ้โห พูดง่ายๆก็คือผลไม้ไม่ได้แค่ดูดีขึ้นนะ แต่ยังอร่อยขึ้น แถมยังมีคุณค่าทางอาหารสูงขึ้นไปอีก สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะครับ ทีนี้ก็มาถึงคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ให้คิดกันนะครับว่า ครั้งต่อไปที่เราได้กินผลไม้สวยๆ อร่อยๆ สักลูกหนึ่งเนี่ย เราจะนึกถึงเรื่องราววิทยาศาสตร์อะไรบ้างที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังรสชาติและความสวยงามนั้น